สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยเนาะเพราะว่าหวานกำลังจะนอนแล้วแต่ว่านอนไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมาทำคลิปให้ละกันเนาะเพราะว่านี่ก็จะเข้ากลางเดือนแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน ช่วงวันที่ที่บอกเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากของไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเรื่องราวสัมพันธ์ได้เนาะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกความเงียบของคุณกำลังจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาอกแตกตายนะถ้าในช่วงนี้คุณเหมือนคนที่อยู่เฉยๆอยู่เงียบๆอยู่ในที่ของตัวเองเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาเหมือนคนที่พร้อมจะระเบิดตลอดเวลานะคะในช่วงเวลานี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนหรือไม่ใครสักคนนึงอาจจะเป็นคนที่น้อยกว่าก็ได้ มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเฝ้าคอยสังเกตการนะบางท่านในช่วงนี้อาจจะอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารหรือว่าอยากที่จะเคลียร์อะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งเราอาจจะมีความไม่ไว้วางใจก็ได้ แต่ว่าเราเหมือนคนที่มีความกลัวกล้ามีความไม่แน่ใจมีความไม่มั่นใจ บางทีอาจจะอยากพูดอยากสื่อสาร แต่ว่าก็ยังไม่พูดอะไรดีกว่า เหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่4เหรียญนะคะ4ดาบคิงถือถ้วยแล้วก็ The Death มีไพ่ The Death เข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกด้วยกันเองเนาะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงานในสถานพยาบาลตำรวจเป็นทหารหรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้หรือไม่ The Death นี่อาจจะหมายถึงคนรักเก่าก็ได้เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงที่ผ่านมามีใครสักคนเงียบหายไปหรือเปล่าอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้ต่างคนต่างหายสาบสูญไปอยู่ในที่ของตัวเอง ถ้ายังไม่เคยหายไปในช่วงที่ผ่านมาอาจจะหายไปแต่ว่าถ้าเคยหายไปแล้วอาจจะเป็นการโผล่กลับเข้ามาก็ได้เนาะแต่ว่าจะเป็นการโผล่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 มากกว่านะคะ ทีเนี้ยหรือไม่บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นการจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งลักษณะที่ต่างคนต่างอยู่ไปเลยก็ได้เนาะ ไพ่ใต้สอบขึ้น2เหรียญนะคะบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆแล้วเราเองก็ยังรู้สึกถึงความยากลำบากอยู่เนาะคราวนี้มาให้ The Death ค่ะ The Death คืออะไรเอ่ย5ถ้วย บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความผิดหวังมีความเสียใจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเหมือนคนที่โฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วเหมือนคนที่ค่อนข้างปิดใจมีคนใหม่เข้ามาคนอื่นเข้ามาก็ไม่เอาไม่สนใจ วันมองว่าอาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะพยายามหายสาบสูญตัวเองไปจากใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะไปฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาก็ได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะบางท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราต้องการไม่เป็นแบบนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายอมพ่ายแพ้ดีกว่าอะไรเงี้ยในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้มีไพ่คิงถือถ้วยเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะ เป็นไพ่คิงถือถ้วยเหมือนมองว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเหมือนคนที่กำลังพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ใจของเราอาจจะยังรู้สึกมากๆกับเขา แต่อย่างที่บอกนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราผิดหวังเสียใจ ก็เลยทำให้เรารู้สึกเข็ดในตอนนี้ก็เลยไม่อยากที่จะไปโฟกัสหรือว่าสนใจมากมาย พยายามจะหันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นพยายามที่จะนิ่งเข้าไว้ แต่ที่นี่มีไพ่สี่เหรียญกับไพ่สี่ดาบเข้ามาไพ่สี่เหรียญไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ใครสักคนเหมือนคนที่ยังกักเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอีกฝั่งของคุณในช่วงนี้เขาเหมือนคนที่ทำตัวอ่านยากเข้าใจยากกับคุณหรือเปล่าเลยทำให้คุณเหมือนคนที่ต้องรับมือกับเขาให้ดีนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบที่บ่งบอกถึงการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกถ้าเขาเหมือนคนที่พยายามจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาบุกคุณหวานมองว่าในช่วงนี้คุณจะเหมือนคนที่ทำเป็นนิ่งเฉยเข้าไว้เฝ้าคอยสังเกตการดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปซึ่งหวานมองว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาก็จะเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการคุณด้วยเช่นกันนะคะในช่วงเวลานี้เป็นไพ่ The Wheel of Fortune อะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ถ้ายังทำอะไรไม่ได้ก็อยู่นิ่งๆข่มจิตข่มใจตัวเองไปก่อนเนาะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีไพ่ The High Priestess แล้วก็ไพ่7เหรียญ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบลับๆรู้กันอยู่2คนเข้าใจกันอยู่2คนเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนามาพร้อมกับไพ่7เหรียญด้วยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าลงทุนไปแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรกลับมาสักเท่าไหร่หนึ่งคืออาจจะเป็นเขาที่พยายามจะมาทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนหรือพยายามที่จะลงทุนกับคุณแล้วก็คุณเหมือนคนที่นิ่งเฉยนะคะเหมือนคุณก็ยังไม่ไว้วางใจเขาหรือทำให้พฤติกรรมของเราเหมือนคนที่ยังดูเฉยๆก็อาจจะเป็นเขาที่รู้สึกเฟลในช่วงเวลานี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวของคุณที่พอเขาเข้ามาเราก็มีความคาดหวังเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ยังอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาไปไหนในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นตัวของเราที่จะทำอะไรสักอย่างในช่วงนี้ก็ได้นะคะแต่มันมองว่าน่าจะเป็นตัวของคุณที่อยู่เฉยๆในที่ของตัวเองและเขาเป็นฝ่ายที่พยายามจะเข้ามาในช่วงเวลานี้มากกว่าเนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่6เหรียญนะคะเป็นไพ่6เหรียญ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีความเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ให้มากกว่ารับอาจจะพยายามทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนหรืออาจจะเป็นการลงทุนอาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงินในเรื่องของเวลาในเรื่องของความรู้สึกก็ได้คือคนที่ให้ก็จะให้อยู่ฝ่ายเดียวคนที่รับก็จะรับอยู่ฝ่ายเดียวได้เช่นกัน ถ้าในช่วงนี้คุณเหมือนคนที่นิ่งเฉยไปถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันเนาะแล้วคุณเป็นฝ่ายที่อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองอีกฝั่งหนึ่งคุณที่ผมบอกนะคะว่าเขาจะเหมือนคนที่มีความอยากจะอกแตกตายอยู่ในนั้นเพราะว่าความนิ่งของคุณกำลังพยายามฆ่าเขาให้ตายทั้งเป็นอยู่เนาะเปิดซ้อนขึ้นมาเป็นไพ่8ดาวด้วยบางความสัมพันธ์อาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจเกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลมีเดียเดียวแต่อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ได้เจอกันได้คุยกันแต่ก็รู้สึกมันมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่ถ้าคุณเหมือนคนที่คุยน้อยๆคุยไม่มากเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังปิดกั้นเขาอยู่ก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกถ้าเขาเป็นฝ่ายอยากจะลงทุนกับคุณในช่วงเวลานี้นะแต่ว่า ถ้าเป็นตัวของเขาที่อยู่ในที่ของตัวเองยังไม่ได้พยายามที่จะทำอะไร บางทีอาจจะเป็นใครสักคนที่พยายามที่จะเข้าหาเขาแล้วเขายังมีภาวะปิดกั้นอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่ The Emperor นะคะ King ถือดาบ The Lovers แล้วก็1เหรียญ มีไพ่1เหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขา บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะไพ่หนึ่งเหรียญให้ที่บ่งบอกถึงการรอคอยโอกาสรอคอยความหวัง หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่มีความจริงจัง มีความหนักแน่น มีความมั่นคง ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความคาดหวังอะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้ไพ่ใต้สองขึ้น8ไม้เท้านะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะอยากติดต่อสื่อสารหรือว่าขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเนาะ บางท่านอาจจะคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ และอาจจะทำได้แค่ส่งข้อความคุยกันสื่อสารออนไลน์ หรือบางท่านอาจจะเจอกันจากการออนไลน์ก็ได้ หรือการเดินทางไปพบไปเจอกันโดยบังเอิญอะไรแบบนี้ บอกความสัมพันธ์ระยะทางอาจจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะขอหนึ่งมาให้1เหรียญค่ะ1เหรียญคืออะไรเอ่ย3ดาบ บอกความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะคะในช่วงที่ผ่านมาเป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ หรือบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเรา 2-3 คนอยู่ในนั้นเนาะไพ่ใต้สองเป็นไพ่เดอะซันนะคะ หลายๆความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกันด้วยต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจ ต่างคนต่างรอคอยอยู่ในที่ของตัวเอง เป็นไพ่สามดาบที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณเหมือนมองว่าเขาก็อาการย่ำแย่มากๆอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาอาจจะทำตัวตามปกตินะอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายในช่วงที่ผ่านมานะคะ ภายนอกอาจจะดูเหมือนคนที่ร่าเริงแจ่มใสดูปกติมากๆแต่ว่าภายในใจอาจจะซ่อนความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ก็ได้เพราะว่าลึกๆภายในใจอาจจะยังมีความจริงจังมีความหนักแน่นมีความมั่นคงมีความคาดหวังอยู่ ก็เลยทำให้พอสถานการณ์มันไม่ดีอะตัวเองก็ไม่ได้พยายามทำอะไรและอีกฝั่งนึงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ในใจของตัวเองอยู่แบบนั้นเนาะ ทีนี้มีไพ่ The Lovers เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขาบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ เป็นไพ่ The Lovers ในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่มีความว้าวุ่นนะคะอาจจะรู้สึกมี passion กับใครสักคนหนึ่งอยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจออยากติดต่อสื่อสารแต่ก็ รู้สึกมันทำอะไรไม่ได้เป็นไพ่ The Lovers นะคะจะพยายามควบคุมจัดการตัวเองก็ค่อนข้างยากมากๆอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกแล้วว่าในช่วงนี้เขาน่าจะมีความรู้สึกเหมือนเขาอยากที่จะพยายามเข้าหาใครสักคนหนึ่งแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะยังมีภาวะปิดกั้นกับเขาอยู่ในช่วงเวลานี้มีไพ่ The Emperor เข้ามาพร้อมกับไพ่ King ถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจเป็นทหารหรือว่า เป็นนักการเมืองก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตน้องหวานๆค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เป็นไพ่คิงถือดาบบางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ วันมองว่าถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันนะท่าทีของคุณที่เป็นไพ่เด็กถือดาบที่บ่งบอกถึงคนที่เฝ้าคอยสังเกตการณ์ในใจของเราอาจจะมีความประหม่ามากๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าภายนอกของเราภาพที่เขามองเห็นอาจจะมองว่าคุณดู ค่อนข้างแข็งๆแล้วก็เย็นชามากๆเลยนะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเขาอาจจะรู้สึกประหม่าคุณมากกว่าที่คุณประหม่าเขาในช่วงเวลานี้ก็ได้เพราะเป็นไพ่ The Emperor แล้วก็เป็นไพ่ King ถือดาบนะคะภายนอกจะเหมือนคนที่ดูนิ่งมากๆดูมีความเย็นชาดูไม่ค่อยอ่อนหวานอ่อนโยนหรือบางทีอาจจะพูดน้อยหรือว่าดูอ่านยากเข้าใจยากแล้วก็เป็นไพ่ The Emperor ที่บ่งบอกถึงคนที่ ดูน่าเกรงขามอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ย ภาพที่เขามองคุณในตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดูน่ากลัวก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันนะเนาะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขามีไพ่ The Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่6ถ้วยนะคะ6ถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงนี้เขาอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นหรือว่าสิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนเวียนกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะฝั่งคุณก็มีไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยเช่นกันที่ผมบอกนะคะว่าถ้าสองสถานการณ์นี้มาลิงก์กันอาจจะเป็นเขาที่ อยู่ดีๆก็ปลุกความทรงจำอะไรบางอย่างขึ้นมา เลยทำให้รู้สึกมี passion อยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่คุณดูอ่านยากเข้าใจยากในช่วงเวลานี้ก็ได้บางทีท่าทีของคุณที่ดูนิ่งๆเฉยๆอาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาอยากรู้อยากเห็นว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณคิดอะไรอยู่ก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก แต่ว่าในฝั่งของเขาหวันมองว่าในตอนนี้ไม่ว่าเขาจะพยายามลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ เหมือนยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ เพราะว่าพอ1เหรียญกับ6เหรียญมาเจอกันบวกและ7เหรียญก็เป็นไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจมีความรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งหรือว่าความสัมพันธ์ก็อยู่ยังไงอยู่งั้นไม่ได้เจริญเติบโตพัฒนาไปไหนเลยนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีช่องว่างซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้ในช่วงเวลานี้ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจความสัมพันธ์ยังไม่ได้หันหน้ามาคุยกันเนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าความรู้สึกมากมายก่ายกองนี่เป็นคุณจริงๆหรือเปล่านะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมาดูกันว่าเขารู้สึกไงกับคุณเนาะเรื่องราวสัปดาห์นะคะเป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอดูความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึง เขารู้สึกอย่างชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะขอ4ใบค่ะขอ4ใบ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะสั่งจอง Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence ในล็อตที่ 2 ของเราเพื่อที่จะมาซ่อมผิวหน้าของเราให้แข็งแรงมากขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นก็สามารถกดสั่งจองกันได้ใต้คลิปของเรานะคะจะมีลิงก์แนบเอาไว้เนาะหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ท้ายคลิปของเรานะคะซึ่งสั่งจองภายในช่วงนี้ก็จะได้รับส่วนลดทันทีเลย 10% นะคะสินค้าจะได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้เนาะก็อีกไม่กี่วันแล้วนะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็รีบๆกันหน่อยนะคะขอดูความรู้สึกของเขาเลยค่ะเขารู้สึกอย่างชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเอ่ย Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะ ปรับสมดุลตลอดเวลานะคะไม่ยอมให้ up level สักทีหรือว่ายังไม่ยอมให้มันขาดตอนกันไปสักทีอะไรแบบนี้3เหรียญนะคะเขาอยากคุยด้วยนะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ มีไพ่3เหรียญเข้ามาเขาอยากพูดอยากคุยอยากหันหน้าเข้าหากันนะคะในช่วงเวลานี้ The Magician นะคะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนอื่นเป็นคุณหมอเป็นมัคคุเทศก์เป็นเลขานุการหรือเป็นธนาคารก็ได้นะคะเป็นคนที่เก่งมากๆเขาน่าจะรู้สึกสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะในช่วงนี้กำลังพยายามใช้กลยุทธ์ในการรับมือกับคุณอยู่นะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คิงถือถ้วยนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะแล้วก็ The Emperor นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกถ้าในช่วงนี้คุณเหมือนคนที่ดูหันหลังให้กับเขาดูไม่ค่อยให้ความสนใจเขาอาจจะกำลังคิดว่าคุณกำลังมีคนอื่นอยู่นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าดูมั่นคงกว่าเขาหรือว่าคุณให้ความสนใจมากกว่าเขาในช่วงเวลานี้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะขอหนึ่งใบสามเหรียญดีกว่าสามเหรียญอยากคุยอะไรเนาะ ขอหนึ่งใบสามเหรียญค่ะสามเหรียญคืออะไรเอ่ย2เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สอบขึ้นคิงถือดาบ จริงๆหวานมองว่าเขาอยากที่จะวนเวียนความสัมพันธ์แหละ ไม่ว่าในช่วงก่อนนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความห่างเหินมีความหมางเมินต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีช่องว่างซึ่งกันและกันแต่ว่า เขาก็ยังรอคอยโอกาสรอคอยความหวังจากคุณอยู่นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คนคนนี้เป็นคนที่มีความจริงจังมีความหนักแน่นมีความมั่นคงแต่ว่าเขาจะเชื่องช้าสักหน่อยนะเขาจะดูน่าเบื่ออืดอาดยืดยาดบางทีคิดอะไรก็ไม่ยอมพูดออกมาจนทำให้บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณรำคาญก็ได้ เหมือนลุ้นแล้วลุ้นอีกก็ลุ้นไม่ขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่มีความรู้สึกจริงจังหนักแน่นแล้วก็มั่นคงเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนคนที่ค่อยๆไปเพราะเขาใช้ความระมัดระวังทุกการเดินทางของเขาไพ่ใต้สอบเป็นไพ่คิงถือดาบเป็นลักษณะคนที่ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะนะคะพูดน้อยไม่ค่อยอยากจะพูดอยากจะคุยหรืออธิบายอะไรมากมายคำพูดคำจาก็อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกอะไรมากมายด้วยซ้ำนะคะบางทีเวลาที่คุณพูดคุยกับเขาคาดหวังความโรแมนติกจากเขาคุณอาจจะเจอความดิบๆแข็งๆจากเขาจนทำให้คุณ ลำใหญ่เขาไปเลยก็ได้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก แต่ว่าถ้าในช่วงนี้คุณเหมือนคนที่ไม่ค่อยสนใจเขาหันหลังให้กับเขาเขาอาจจะกำลังพยายามใช้กลยุทธ์ในการดึงความสนใจคุณอยู่ก็ได้นะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เขานี่มาให้ The Magician ค่ะ The Magician คืออะไรเอ่ย เด็กถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมาก่อนประสบกันนะคะหรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ไพ่ใต้ศพขึ้น6ถ้วย ความทรงจำอะไรบางอย่างปลุกเขาขึ้นมาให้เขามีความคาดหวังหรือว่า รู้สึกตัวขึ้นมาในช่วงเวลานี้ ถ้าในช่วงนี้คุณเหมือนคนที่ ดูเฉยๆกับเขาดูไม่ค่อยให้ความสนใจมองว่าเขาคงรู้สึกเหมือนเขาต้องทำอะไรสักอย่างนึงนะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คือถ้าในช่วงที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนคนที่แบบ พยายามที่จะขับไซไล่ส่งหรือพยายามที่จะบอกลาความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลาและเป็นคนที่พยายามรั้งเอาไว้แล้วพอถึงจุดจุดนึงที่คุณเหมือนคนที่แบบโอเคตามสบายอยากไปก็ไปแล้วคุณก็ไปอยู่ในที่ของคุณอะ แล้วคุณเงียบหายไป นานพอสมควรจนเขารู้สึกตัวได้เหมือนมองว่าในตอนนี้เขาน่าจะ มีความภาวะผวังนะคะว่าคุณจะหายสาบสูญจากเขาไปจริงๆอะ เหมือนมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาซ่อนอยู่ในใจแต่บางทีเขาอาจจะไม่ค่อย พยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองก็เป็นไปได้ เหมือนเขายังรอคอยโอกาสรอคอยความหวังอยู่นะคะจริงๆเวลาที่คุณไม่สนใจเขาเวลาที่คุณไปสนใจสิ่งอื่นโฟกัสสิ่งอื่นเขาคงอยากที่จะดึงคุณให้กลับมาสนใจเขาแต่ถ้าถามว่าเขาจะแสดงออกอะไรชัดเจนมากมายไหมเหมือนมองว่าด้วยความว่าเขาเป็นเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนจนทำให้คุณมั่นใจได้ขนาดนั้นบางทีเขาอาจจะพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าคุณอาจจะสัมผัสได้ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่ตัวคุณเองเคยคาดหวังเอาไว้เยอะก็ได้เพราะไพ่พลังงานหลักคุณเป็นไพ่เด็กถือดาบเหมือนคุณไม่ค่อยไว้วางใจนะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราไม่กล้าที่จะคาดหวังเยอะก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้ โอเคทีนี้แนวโน้มดีกว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนาะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วง นี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ขอ4ใบค่ะขอ4ใบ เด็กถือดาบนะคะไพ่พลังงานหลักของคุณเนาะ10 ดาบนะคะขออภัยเกิดอะไรขึ้นเอ่ยชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกระมัดระวังคำพูดคำจาของเราไว้ด้วยนะหรือว่าพฤติกรรมของเราบางทีอาจจะ ทำอะไรลงไปหรือพูดอะไรไปโดยที่เราอาจจะไม่ได้ทบทวนให้ดีซะก่อนนะคะอาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ไปเลยก็ได้เนาะ มีไพ่10 ดาบเข้ามาบางความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานอาจจะสะสมมาที่เล็กน้อยจนค่อนข้างอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียว10 ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งกันไปเลยก็ได้นะคะในตอนนี้สถานการณ์ก็อาจจะยังดูล่อแร่ย่ำแย่อยู่นะ The High Priestess นะคะ3 ดาบโอ้ เรามาระวังคำพูดคำจาที่มันจะ ทิ่มแทงหัวจิตหัวใจซึ่งกันและกันเนาะหรืออาจจะเป็นพฤติกรรมก็ได้นะคะ บางทีท่าทีของคุณอย่างที่ผมบอกนะคะความเงียบของคุณท่าทีของคุณความเฉยๆของคุณความไม่ไว้วางใจของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณพยายามจะแสดงกับเขาในช่วงนี้อาจจะเป็นการค่อยๆฆ่าเขาทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนึกออกไหมไพ่ใต้ศพขึ้น6เหรียญนะคะไพ่พลังงานหลักของเขา แล้วความสัมพันธ์อาจจะยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังมีความยึกยึกยักยักอยู่นะคะ10 ดาบ3ดาบมาเจอกันหักลบกันแล้ว7ดาบ7ดาบถ้าไม่ได้มีใครทำแปลว่าเราอาจจะเป็นการคิดอย่างหนึ่งแสดงออกอย่างหนึ่งก็ได้เนาะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรู้สึกท้อใจไปแล้วไม่อยากจะสู้แล้วมันจะพยายามแล้วแต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็อาจจะยังมีความละล้าละลังหันไปหันมาอยู่ก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้ก็เช่นกันอาจจะเป็นคุณที่รู้สึกเหมือน ความสัมพันธ์มันก็แย่เต็มทีแล้วเนาะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์อะไรมากมายบางทีเราอาจจะมีคำพูดคำจาหรือการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเหมือน พยายามที่จะ ให้สถานการณ์มันรู้แล้วรู้รอดไปอะไรแบบเนี้ยแต่ต้องระมัดระวังนะคะบางทีพอเราจัดไปแล้วอะ พอเราเริ่มมีสติแล้วกลับมานึกคิดทีหลังอะมันจะเป็นการที่เรารู้สึกเสียใจซะเองหรือเปล่าเนาะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ทีนี้ไพ่ The High Priestess เข้ามานะคะในช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงเวลาที่พยายามจะอ่านกันและกันอยู่แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอ่านได้ออกหรือเปล่าจริงๆถ้าพยายามใช้ความรู้สึกลึกๆภายในใจน่าจะอ่านออกเพราะจริงๆเป็นไพ่ The High Priestess เป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งได้แต่ทีนี้ต้องระมัดระวังความเจ็บปวดภายในใจความรู้สึกย่ำแย่ภายในใจหรือว่าอคติที่มันซ่อนอยู่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเข้าใจกันกลายเป็นพยายามที่จะไม่เข้าใจกันในช่วงเวลานี้พยายามที่จะมองเห็นแต่ข้อเสีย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 จนทำให้ข้อดีที่มันก็มีเหมือนกันน่ะถูกลบเลือนไปนะคะ พอไพ่ตั้งสองเป็นไพ่6เหรียญนะมันจะเป็นลักษณะที่ถ้าเขาพยายามเวลาที่เขาพยายามคุณก็จะรู้สึกเหมือนฉันก็ไม่แคร์แล้วพอเขาหยุดความพยายามก็จะเป็นตัวของเราที่รู้สึกว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งกลับมาก่อนกลับมาก่อนอะไรแบบเนี้ยคือบางทีสถานการณ์มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่มันมีความคอนฟ lict อยู่เวลาที่เขาต้องการ คุณก็จะไม่เวลาที่คุณต้องการก็อาจจะเป็นเขาที่ไม่ในช่วงเวลานั้นก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เขาต้องการจะเข้าหาคุณแล้วคุณเองลึกในใจก็อยากคุยก็ลองพยายามก้าวข้ามผ่านอีโก้หรือว่าอคติภายในใจแล้วกันเนาะเข้าใจแหละว่าบางทีภายในใจของเราอาจจะยังสะสมความเจ็บปวดอยู่เพราะว่าเป็นไพ่คิงถือถ้วยด้วย บางทีเราอาจจะยังรู้สึกเข็ดอยู่กับคนคนนี้แต่ว่า ถ้า ในใจของเราลึกๆยังรู้สึกว่าอยากพูดอยากคุยกับเขาอยู่ก็คว้าโอกาสเอาไว้ก่อนแล้วที่เหลือจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าปล่อยให้เขาหายไปแล้วเรามานั่งรอคอยทีหลังเนาะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าก็ช่างมันเถอะมันจบไปแล้วมันไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นอะไรได้อีกแล้วเรามีคนอื่นแล้วหรือว่าเราอยากที่จะ move on แล้ว ก็ปล่อยเขาไปนะคะ โอเคทีนี้มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ขอหนึ่งใบคนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึงเขาอยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกบ้างคะขอหนึ่งใบค่ะขอหนึ่งใบ6เหรียญไพ่พลังงานหลักของเขานะคะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะ หวานมองว่า ยังไงในช่วงนี้เขาคงมีความรู้สึกเหมือนถ้าคุณไม่ได้สนใจเขาคุณปล่อยปละละเลยเขาไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นหรือว่าลดความสำคัญของเขาลงมาจนเขารู้สึกได้ หวานมองว่าเขาคงอยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อเป็นการดึงความสนใจของคนให้กลับมาสนใจเขานะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกเป็นไพ่หกเหรียญอะ เหมือนในตอนนี้เขาพร้อมที่จะลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในช่วงเวลานี้ แต่เป็นไพ่หกเหรียญมันไม่ค่อยถาวรเท่าไหร่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ เริ่มกลับมาให้ความสนใจเขามากขึ้นบางทีเขาอาจจะลดลง เขาอาจจะไม่ได้พยายามทุ่มทุนสร้างให้คุณอย่างถาวรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้โอกาสเขาเราก็อาจจะ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะ คุยได้แต่อย่าเพิ่งคาดหวังคุยสบายๆชิลๆไปก่อนละกันชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกหรือถ้าไม่อยากคุยแล้วอันนั้นก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าถ้าอยากคุยอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อหวานมองว่าจริงๆแล้วลึกๆภายในใจของเขาเขาอาจจะซ่อนความจริงจังมากมายไว้อยู่ก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าบางทีเขาอาจจะ ไม่ค่อยอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคอยู่และเขาเองอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้มากก็เอาเท่าที่ได้ไปก่อนแล้วกัน เหมือนมองว่าในตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะดึงคุณกลับมาให้อยู่ในชีวิตของเขาพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เลี้ยงความสัมพันธ์ให้มันสามารถที่จะคอนเนคต่อไปได้ไม่อยากให้คุณห่างหายหรือว่าล้มหายตายจากกันไปคือยังอยากที่จะมีคุณอยู่เพียงแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้มี step ถัดไปขนาดนั้น นะโอเคค่ะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะเรื่องราวสับกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และเพื่อนคนไหนสนใจอยากที่สั่งจอง Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence น้ำตบของเราก็สามารถกดสั่งจองกันได้ใต้คลิปของเราจะมีลิงก์แนบเอาไว้ข้างล่างนี้เนาะหรือว่าติดตามเลยเพิ่มเติมก็ได้ท้ายคลิปของเรานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย
Slowly kisses passing by the river.
น้ำตบสูตรอ่อนโยนซึ่งเนื้อผลิตภัณฑ์จะมีความบางเบาแต่ว่าอุดมไปด้วยสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวหน้าเนาะวิธีการใช้ก็หมุนวนให้ทั่วใบหน้าของเรานะคะแล้วก็ตบเบาๆให้ทั่วหน้าเลย เนื้อผลิตภัณฑ์จะซึมเข้าผิวหน้าใช้เป็นประจำเช้าและเย็นนะคะจะช่วยผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยอันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้นะคะเห็นไหมว่าหลังใช้แล้วผิว ที่ลงผลิตภัณฑ์ไปแล้วจะมีความวิบวับจะมีความฉ่ำน้ำอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งท้ายคลิปของเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนของ Nineteen Tarot 19 ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามลิงก์ข้างล่างที่หวานแนบเอาไว้นะคะ หรือว่าดูโปรโมชั่นท้ายคลิปก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้นะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence นะคะ เป็นน้ำตบสูตรอ่อนโยนที่ถูกวิจัยขึ้นมาเพื่อช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวที่ขึ้นง่ายมากๆ รอยดำ รอยแดง หรือว่าผิวหน้าแห้งแล้งขาดความชุ่มชื้น ไม่ค่อยมีความกระจ่างใสสักเท่าไหร่ เหมือนนอนน้อยแล้วก็ผิวค่อนข้างโทรมอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ลองผลิตภัณฑ์ Baby and Glow สูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่า Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence มีสารสกัดมากมายที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น อาทิเช่น สารสกัดเห็ดหลินจือและสารสกัดซิลิก้าที่ได้จากใบบัวบกเกาหลี ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลายดูจางลงด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น castor oil แล้วก็ grape seed oil นะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัววิตามิน E ธรรมชาติ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูเต่งตึง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มมากขึ้นด้วยนะ และอีกหนึ่งตัวสำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือวิตามิน B3 นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น จุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ก็จะแลดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปราศจากสารเติมแต่งสี พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางสามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเองน่ะก็ได้ใช้มาแล้ว ทดลองมากับตัวเองแล้วเช่นกัน ก่อนหน้าที่หวานจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หวานเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ สิวเกิดขึ้นง่ายมากๆ คือสิวแทบจะทุกสิวบนโลกใบนี้เคยบังเกิดมาบนหน้าหวานแทบจะหมดแล้ว ทั้งสิวอุดตัน สิวแพ้ สิวผื่น สิวผด สิวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันจะสามารถเกิดได้ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว คือหวานเป็นคนที่ผิวหน้ามัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการบำรุงผิวสักเท่าไหร่ เพื่อนๆที่ติดตามหวานมาก็น่าจะทราบนะคะว่าเป็นคนที่นอนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบ มีเวลาพักผ่อนมากนักอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ผิวของเราค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็บอบบาง แต่ว่าพอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าของหวานมีความแข็งแรงมากขึ้น พอผิวหน้าของเราแข็งแรงมากขึ้น เราก็สามารถที่จะไปบำรุงผิวหน้าของเราในขั้นตอนต่อๆไปของเราได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นพอผิวหน้าของเราอ่อนแอจะไปบำรุงอันนั้นบำรุงอันนี้มันก็เหมือนจะแบบใช้อันนั้นก็แพ้อันนี้ก็พังคือมันก็ยิ่งแย่ไปเลยนะคะ โปรโมชั่นของเราตอนนี้จะเป็นการส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการทุกออเดอร์เลยนะคะ สั่ง 1 ขวดก็ส่งฟรีนะจ๊ะ ซึ่งนอกจากส่งฟรีแล้วทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาก็จะได้รับของแถมจากเราด้วยนะคะ สั่ง 1 ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาแบบนี้ไปเลย 1 ชิ้นนะคะ สั่งซื้อ 2 ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาแบบนี้ไปพร้อมๆกับถุงผ้าไซส์มินิแบบนี้ไปใช้ระหว่างวันได้เลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์หรือว่าของกระจุกกระจิกที่จำเป็นของเราระหว่างวันได้เลยเนาะ และราคาโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ จะเป็น 1 ขวด 590 บาท ส่งฟรีทุกรายการเนาะแล้วก็ 2 ขวดจะอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ 3 ขวดจะอยู่ที่ 1,690 บาท ซึ่งถ้าสั่ง 3 ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์ไปเลย 3 ชิ้นนะคะ พร้อมกับถุงผ้าของเราอีก 1 ใบเนาะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ IG Baby and Glow หรือว่า Line @baby and glow หรือว่า Facebook Fanpage Baby and Glow ได้เลยนะคะ Baby and Glow ผิวแข็งแรงกระจ่างใสสร้างเองได้ค่ะ